Take หนึ่ง PlayStation อยู่สูง take หนึ่ง PlayStation อยู่สูงเกินไปคำว่าสูงเมื่อกี้นะครับของผมก็คือ PlayStation ห้า เนี่ยมันดันไปอยู่บนที่สูงนะครับมันไม่ยอมตกลงมาสักทีนะครับแต่คำว่าสูงของเพื่อนๆเนี่ยบางคนก็อาจจะมองได้ว่าก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวราคาไหมนะครับถึงแม้ราคาจะมองว่ามันมีราคาที่ไม่ได้แพงมากเลยนะถ้าไปเทียบกับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆแล้วก็ประสิทธิภาพที่จะได้เล่นตัวเกมระดับที่เป็น A ได้แล้วก็มีประสิทธิภาพ performance ต่างๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ระดับที่เรียกว่าก็ไม่ได้น้อยหน้าในทางแพลตฟอร์มอื่นๆแหละนะครับกับตัวราคาเครื่อง PlayStation ห้า ตัวรุ่นปกตินะที่มีตัว Disc Drive นะครับก็จะอยู่ประมาณเกือบๆ สองหมื่น บาทนะครับถ้าเป็นตัวที่เป็น digital download อย่างเดียวเนี่ยก็จะมีราคาที่ลดลงมาประมาณ สองพันถึงสามพัน บาทนะครับก็ยังมองว่ายังเป็นราคาที่สูงอยู่นะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ต้องบอกว่าเมื่อมีราคาที่สูงเนี่ยมันก็ยังไม่มีความจำเป็นใช่ไหมครับที่จะต้องทำการอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนตัวระบบของตัวเครื่องเล่นเกม console ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกม console ที่อยู่ในยุค generation ก่อนนะครับหรือจะก่อนนู้นเลยก็ได้นะครับบางคนยังใช้ตัว Xbox One อยู่นะครับหรือบางคนอาจจะยังเล่นตัวเกม Wii อยู่นะครับหรืออาจะเป็นตัว PlayStation นะครับตัวเครื่องรุ่น Generation ก่อนหน้านี้ก็คือ PlayStation สี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นอ้วนรุ่น Slim รุ่น Pro นะครับนั่นก็เพราะว่า ตัวข้อมูลล่าสุดนะครับที่ จะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยได้รู้สึกช็อกกันอีกอย่างแน่นอนนะครับว่าเอ๊ะเครื่อง PlayStation สี่ เนี่ยยังมีคนเล่นกันอยู่อีกเหรอนะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อทาง PlayStation ตัวบัญชีของ Twitter หรือว่า X เนี่ยของทาง PlayStation Japan นะครับที่ได้มีการ เปิดเผยข้อมูลออกมากับตัวยอดดาวน์โหลดนะครับของตัวเกมต่างๆที่อยู่ในชาร์ตในเดือนมีนาคมที่ผ่านมากับตัวเกม Dragon Dogma ภาคที่สองนั่นเองนะครับแล้วก็ที่จะทำให้เพื่อนๆช็อกนั่นก็คือเกม Monster Hunter World นะครับกับตัวเวอร์ชัน PlayStation สี่ ด้วยนะเมื่อมาเห็นแบบนี้โอ้โหเรียกว่า ทุกคนก็ต้องบอกแบบโอ้โหตัวเกมนี้มันคือตัวเกมอยู่ในยุคของ PlayStation สี่ จริงๆนะครับเพราะผมจำได้ว่าตัวเกมนี้ผมซื้อตัวแผ่นของ PlayStation สี่ มานะครับได้สักประมาณเดือนหนึ่งมั้งผมเล่นไปได้นิดเดียวแล้วก็ ขายแผ่นต่อเลยนะครับด้วยเรื่องของตัวเวลาในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับแต่ก็รู้นะครับว่ากระแสของตัวภาค World เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดานะครับแต่ระยะเวลาที่มันอยู่ในตลาดเนี่ยประมาณหกปีแล้วนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับกับอายุอานามเนี่ยอยู่ๆเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาติดชาร์ตยอดดาวน์โหลด ผู้ใช้งานสูงสุด นะครับน่าจะเป็นในของทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับซึ่งก็มองได้ว่า ยังมีคนที่ใช้งานตัวเครื่องเล่นเกม console PlayStation สี่ ที่เล่นตัวเกมนี้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับส่วนตัวยอดของผู้ดาวน์โหลดที่มากขึ้นมาเป็นปกติในช่วงมีนาคมเนี่ยก็อาจจะมาจาก การประชาสัมพันธ์หรือว่าการนำตัวเกมเนี้ยมาเล่นในตัว ช่อง VTuber ต่างๆนะครับที่มีกระแสค่อนข้างเยอะในช่วง สองสามเดือนที่ผ่านมานะครับมันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้เหล่าเกมเมอร์เนี่ยเข้ามาจอยกับตัวเกมนี้มากขึ้นในตัวระบบของตัว PlayStation นะครับแล้วก็ตัวเกมนี้ก็หลายๆคนก็จะมีอยู่ในตัวเวอร์ชัน PlayStation สี่ นะครับหรือกำลังมองว่าเออจะเล่นเกมอะไรดีในช่วงเวลานี้นะครับเมื่อมีสังคมที่มีการ active นะครับในการเข้ามาจอยเล่นกันมากขึ้นเนี่ยเออก็อยากจะลองกันสักครั้งนะครับก็เลือกที่จะหยิบเล่นตัวเกม Monster Hunter World เนี่ยมาเล่นกันในช่วงเดือนมีนาคมนะครับมันก็เลยทำให้ตัวยอดของผู้เล่นเกม Monster Hunter World ของตัว PlayStation สี่ เนี่ยโอ้โหเรียกว่าเข้ามาติดชาร์ตนะครับก็จะเป็นตัวเกม Beat Saber นะครับของตัว พี เอส วี อาร์ เวอร์ชันที่สองนะครับซึ่งตัวเกม วี อาร์ ของ PlayStation สอง พี เอส วี อาร์ เวอร์ชันไอ พี เอส วี อาร์ สอง เนี่ย ที่ผมติดตามอยู่นะครับก็มีเริ่มมีตัวเกมดีๆนะครับการพัฒนาของตัวภาพกราฟิกหรือว่าการเล่นในการปรับมุมมองเนี่ยเริ่มที่จะดูแล้วค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะหยิบมาสักเกมสองเกมนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆกันสำหรับคนบางคนที่อยากจะลองเล่นตัว พี เอส วี อาร์ เวอร์ชันที่ไอตัวรุ่นที่สองที่สำหรับเอาไว้ใช้กับตัวเครื่อง PlayStation ห้า ดูนะครับเพราะว่า พี เอส วี อาร์ สอง เนี่ยก็จะเริ่มที่จะใช้งานเข้ากับตัวฝั่ง พี ซี ได้แล้วในช่วงคาดเอาไว้กันว่าประมาณปลายปีนี้นะทาง PlayStation เองน่าจะปล่อยตัวเฟิร์มแวร์นะครับที่สามารถจะทำให้มันเนี่ยเล่นกับตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับถ้าหากเป็นแบบนั้นแล้วต้องบอกเลยว่าโลกของ วี อาร์ ของ PlayStation เนี่ยมาแน่นอนนะครับมาแน่นอนกับตัวเกมต่างๆที่จะยกระดับ ของตัวภาพกราฟิกเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับให้สูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าจะมีอะไรที่ มาจัดจำหน่าย add-on เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับกับตัว พี เอส วี อาร์ ทู ตัวนี้นะครับที่จะเอาไปใช้กับตัวฝั่งแพลตฟอร์มของ พี ซี นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตัว พี เอส วี อาร์ สอง เนี่ย ในการใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานควบคู่กับตัว PlayStation ห้า ใช่ไหมครับดังนั้นประสิทธิภาพของตัวภาพกราฟิกหรือว่าความละเอียดต่างๆของตัวภาพที่เพื่อนๆมองผ่านเลนส์ของ พี เอส วี อาร์ ทู เนี่ยมันไม่ได้โดนประมวลผลมาจาก ตัวที่ headset ที่เราสวมอยู่นะครับมันมาจากตัวของ PlayStation ห้า นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณภาพและเสียงมาเข้าสู่ทุกที่ตัวจอเลนส์เรานะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องดูกันว่าทาง PlayStation เองเนี่ยจะเลือกใช้วิธียังไงนะครับในการเชื่อมต่อกับ พี เอส วี อาร์ สอง ตัวนี้นะครับกับทางฝั่ง พี ซี นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับซึ่งตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมเองก็จะติดตามมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นอีกระยะอีกนะครับกับโลกของ วี อาร์ นะครับที่เรียกว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะมี หลายค่ายผู้พัฒนาเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับตัวเกมระดับที่เป็น A ใหม่ๆในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยู่ในไลน์ของ ฝั่ง dev หน่อยๆนะครับถ้าเราเล่นตัวเกมเนี่ยบางอย่างในฉากหรือว่ามุมมองของตัวเกมที่สร้างมาเนี่ยเหมือนกับหลายๆเกมเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างในมุมมองหรือว่ามุมกล้องเนี่ยให้สามารถที่จะ convert ไปในโหมดของตัว วี อาร์ ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าพยายามสร้างเอาไว้เพื่อรองรับกับตัวเวอร์ชัน วี อาร์ ในอนาคตที่กำลังจะมานะครับมันจะทำให้ช่วย ในเรื่องของการพัฒนาตัวเกมในโหมด วี อาร์ เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัว Resident Evil นะครับของค่าย Capcom เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะเหมือนกับ เพิ่มตัวฟีเจอร์นะครับในเรื่องของตัวโหมด วี อาร์ เนี่ยเข้ามากับตัวเกมของเขามากแทบจะทุกภาคนะครับหลังๆมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Resident Evil ภาคที่สี่ Remake เนี่ยก็ปล่อยตัว วี อาร์ มาให้เล่นฟรีๆนะครับหรือว่าจะเก่าหน่อยตัว Village นะครับก็มีตัวโหมด วี อาร์ มาให้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ มันก็เริ่มกำลังจะที่จะบอกว่า เกมที่อยู่ในโหมดตัว วี อาร์ เนี่ยมันมาแน่นอนนะครับมันมาแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มที่จะปรับให้การใช้งานเนี่ยมันสะดวกและมันง่ายมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเห็นเรื่องของตัวเทคโนโลยี วี อาร์ ใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะครับก็เริ่มที่จะมีเรื่องของตัวขนาดสัดส่วนเนี่ยที่เริ่มที่จะเล็กลงทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับอย่างเช่นที่ผมไปงานโตเกียวเกมโชว์ล่าสุดที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกันยายนนะถามว่ามันก็เกือบเกือบจะครึ่งปีแล้วนะเพื่อนๆครึ่งปีแล้วแหละนะครับขนาดเทคโนโลยีในตอนนั้น วี อาร์ เนี่ยโอ้โหยิ่งทางฝั่งผู้พัฒนาจากจีนนะครับก็เรียกว่ามันเริ่มที่จะมีขนาดที่ เหมาะแก่การสวมใส่นะครับเพิ่มขึ้นนะครับที่ผมเห็นเห็นมานะครับแล้วก็ดูแล้วตัว พี เอส วี อาร์ ของ PlayStation เองนะครับก็น่าจะเริ่มที่จะมีการ ปรับในเรื่องของตัวอัปเกรดหรือเปล่านะครับกับตัว พี เอส วี อาร์ สอง นะครับอาจจะมาในรูปแบบของตัว Slim ต่อไปก็ได้นะ shape อาจจะแบบเล็กลงนะครับตัวเลนส์อาจจะมีความคมชัดที่เพิ่มมากมากขึ้นนะครับแล้วก็การสวมใส่ก็คงจะมีความสะดวกสบายมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวเกม วี อาร์ ของทางฝั่ง PlayStation เองต้องบอกนะครับว่า มีเยอะนะครับมีเยอะมากแล้วก็ออกมาค่อนข้างที่จะถี่นะเรียกว่าแทบจะทุกเดือนแหละที่ผมเท่าเท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับเท่าที่ผมลองสังเกตดูแล้วก็ตัวเทคโนโลยีในการสร้างของตัวเกม วี อาร์ นะครับเดี๋ยวนี้นะครับก็มีเริ่มมีตัวคล้ายๆเป็นตัวฟังก์ชันนะครับที่สามารถ convert ตัวเกมจากโหมดปกติเนี่ยให้กลายเป็นโหมด วี อาร์ ได้ด้วยเลยนะตอนนี้นะครับที่ผมเห็นมาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะครับหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะทึ่งเลยนะกับเกมที่เฮ้ยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ การเล่นใน วี อาร์ นะแต่มันสามารถ convert ให้อยู่ในโหมดของ วี อาร์ ได้เพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับเกมที่เพื่อนๆเล่นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกม Open World ต่างๆเนี่ยต่อไปนะครับถ้าเล่นเกม Genshin Impact นะครับหรือว่า Honkai Star Rail หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆก็ตามนะครับที่เป็นแนว Open World นะครับอยู่ๆอยากจะเปิดโหมด วี อาร์ เล่นขึ้นมานะครับจะจะเห็นมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับด้วยเรื่องของตัวเทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์นะครับซึ่งตอนนี้มันก็พัฒนาไปได้ค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ติดตามช่อง aconztv กันไว้ได้เลยนะครับเรียกว่าไม่ปล่อยแน่นอนกับโลกของ วี อาร์ นะครับแล้วก็ วันนี้ จะมาพูดอะไรอีกเกี่ยวกับ PlayStation วันสบายๆวันเสาร์แบบนี้วันที่ ยี่สิบอ่ะ PlayStation เองก็ยังคงอ่ายังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำในตลาดมากสักเท่าไหร่นะครับถึงว่าถึงแม้ว่าคู่แข่งของพวกเขาเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะมีออกมามากขึ้นก็เรียกว่ากินส่วนแบ่งแล้วกันนะครับกินส่วนแบ่งตลาดของวิดีโอเกมในฝั่ง console เนี่ยให้ ทางฝั่ง PlayStation เนี่ยเริ่มที่จะ ได้ส่วนแบ่งเนี่ยน้อยลงนะครับน้อยลงแต่ทาง PlayStation เองก็เหมือนกับว่าเขาเองก็พยายามหา partner ใหม่ๆต่างๆนะครับเข้าเพิ่มเพิ่มเพิ่มมามากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับกับส่วนที่พวกเขาเองเนี่ยจะต้องโดน ส่วนแบ่งของ ผู้พัฒนาต่างๆเนี่ยที่กระโจนเข้ามาในตลาดของวงการวิดีโอเกมโดยเฉพาะทางฝั่ง console นะครับเพราะว่าฝั่ง console เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่า ผู้เล่นนะครับค่อนข้างที่จะมีกำลังในอยู่ในระดับหนึ่งนะครับกำลังในการซื้อระดับหนึ่งแล้วก็เป็นกลุ่มวัยที่หาเงินหาทองได้เองแล้วก็คือในช่วงวัยทำงานนั่นแหละนะครับการที่จะจ่ายอะไรออกไปเนี่ยก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ทันทีนะครับนะครับดังนั้นในเรื่องของความคุ้มค่าในช่วงเวลานี้ก็อาจจะมองมาเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับตัว PlayStation เองก็คงรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคในฝั่งแพลตฟอร์มของเขานะครับว่าตอนนี้ผู้เล่นเองก็เริ่มที่จะใช้ตัวระบบ Subscription นะครับกับตัว PlayStation Plus ในตัวระดับต่างๆนะครับ Essential Extra Deluxe หรือว่าจะเป็น Premium เนี่ย ที่มีการปรับเปลี่ยนไปไปมาๆเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับก็ทำให้ดูพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วว่าผู้บริโภคเนี่ยเริ่มที่จะมองในเรื่องของความคุ้มค่าแล้วดังนั้นตัวเกมต่างๆที่จะใส่เข้ามาในตัว PlayStation Plus เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเริ่มที่จะมีตัวเกม Day One เข้ามาบ้างนะครับหรือว่าตัวเกม ที่เรียกว่าเป็นเกม Third Party นะครับที่ตัวแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกม console อื่นๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้สัมผัสก่อนนะแต่เขาเองก็สามารถที่จะดีลออกมาให้ลงกับตัวระบบตัว PlayStation Plus ที่เล่นกันได้แบบฟรีๆกับเหล่าสมาชิกของพวกเขาเนี่ยได้นะครับได้นะครับก็จะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของ PlayStation เองเนี่ยก็ยังดูไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอะไรนะยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอะไรแต่ว่าตัวเองก็ต้องอมีการปรับเปลี่ยนอยู่ในตลอดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าตลาดวงการวิดีโอเกมตอนนี้เรียกว่าเดือดนะครับปีนี้ก็ถือว่าเดือดถึงแม้ว่าค่ายผู้พัฒนาเกมต่างๆเนี่ยจะปลดพนักงานกันเป็นว่าเล่นนะครับปลดพนักงานกันเป็นว่าเล่นแต่ที่ปลดปลดเนี่ยโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องของตัวสัญญาที่ เคยทำมาหรือว่าเป็นการจ้างในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหทุกอย่างล้มเป็นระเนระนาดหมดนะครับการ จ้างคนหรือว่าการทำงานเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปไปไปหมดนะครับแต่ตอนนี้เรียกว่าสถานการณ์ของโลกเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับการเดินทางไปมาหาสู่เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีปัญหานะครับแต่มีปัญหาอย่างเดียวก็คือในเรื่องของตัวสภาวะการเกิดสงครามแค่นั้นเองนะครับแต่ดูแล้วการหึ่มๆกันไปมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ยกระดับที่รุนแรงไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับก็ก็มองว่าตลาดเอเชียนี่แหละที่ยังดูมีความแข็งแกร่งนะครับหรือว่ามีความเสถียรภาพความนิ่งเนี่ยของตลาดค่อนข้างเยอะนะครับและ PlayStation เองก็เหมือนกับว่าโฟกัสกับตลาดเอเชียเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะถ้าเราลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกมต่างๆ อย่างเช่นเกม Rise of Ronin นะครับที่เพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าตัวยอดวางจำหน่ายขายออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีจำนวนที่เยอะมากนะครับแต่ว่าถ้ามองในกระแสของตัวเกมก็ถือว่ามีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นในการเล่นแบบแผ่นมือสองยืมเพื่อนเนี่ยผมก็เชื่อว่ามีจำนวนผู้ได้ได้สัมผัสตัวเกมเนี่ยเยอะมากกว่าตัวยอดที่จำหน่ายออกไปอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ได้วัดออกมาได้ในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าตัวแคมเปญต่างๆของ PlayStation เองที่จัดขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวเกม Rise of Ronin เนี่ยที่ผ่านมาในประเทศไทยเราเองก็เรียกว่าเต็มที่นะครับกับกับตัวงานอ่า Road to the State นะครับ Road Show to the State ผมชอบจำชื่อผิดๆทุกทีนะครับมันสลับไปมานะครับอ่าก็ ที่จัดที่ Central World เนี่ยอ่าเกมเมอร์หลายๆคนก็คงจะได้สัมผัสกันแล้วแหละนะครับทั้งเกมเมอร์หน้าใหม่หน้าเก่านะครับเรียกว่าเล่นกันได้แบบฟรีๆหรือจะเป็นอ่าประเทศอย่างไต้หวันนะครับกับตัวเกม Rise of Ronin ก็โอ้โหก็เรียกว่าจัดเต็มเหมือนกันนะครับกับตัวแคมเปญนี้ก็เลยมองได้ว่าทาง Sony นะครับก็เลือกโฟกัสกับตลาดเกมเอเชียเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญมากนะครับมากเป็นพิเศษนะครับและก็ล่าสุดที่กำลังจะออกมาจำหน่ายในเดือนหน้าอย่างตัวเกม Stellar Blade นะครับก็เรียกว่า โอ้โหจัดแคมเปญเรียกเต็มที่นะครับทั้งไต้หวันก็เริ่มมีแคมเปญแล้วนะอ่าเรียกว่าจะได้พบปะเหล่าอ่าอ่านางแบบต่างๆนะครับที่จะมาแจกลายทรงลายเซ็นนะครับหรือว่าได้มาอ่า meeting กันนะครับในช่วงวันที่ตัวเกมนี้วางจำหน่ายก็มีการ register ลงทะเบียนกันแล้วนะครับก็ก็มองว่าเกม Stellar Blade ก็เป็นแคมเปญอีกตัวหนึ่งที่ทาง PlayStation เองก็ยังคงแบบให้ความสำคัญกับตลาดเอเชียเป็นหลักเลยนะผมมองนะครับเพราะว่าตัวเกมนี้ก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คงรู้แหละนะครับว่า คงจะถูกจริตกับเกมเมอร์ในฝั่งย่านเอเชียมากหน่อยนะครับมากหน่อยแต่ทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึก ตื่นเต้นหรือว่าว้าวกับการออกแบบตัวละครในลักษณะแบบนี้สักเท่าไหร่แต่ผมก็เชื่อว่าร้อยคนก็คงต้องมีคนชอบบ้างแหละนะครับในตลาดฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งอเมริกาเองนะครับก็ถือว่า PlayStation เองก็พยายามเลือกโฟกัสตัวเกมเนี่ยออกมาให้เป็นจุดๆนะจุดๆไปส่วนตลาดฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ย เขาเองก็พยายาม port ตัวเกมที่เรียกว่าเป็นเกมแม่เหล็กของพวกเขาอย่างเดือนหน้าก็ Ghost of Tsushima ก็ลงทางฝั่ง พี ซี เอาให้ได้ว้าวกันแล้วนะครับก็จะได้เห็นศักยภาพของตัวเกมของทางทีมพัฒนานะครับอย่าง Sucker Punch นะครับของ PlayStation เองเนี่ยที่เรียกว่ามือระดับพการขั้นหิ้งแล้วเนี่ยขึ้นหิ้งแล้วนะครับที่ตัวเกมเนี่ยเคยโลดเล่นอยู่บนตัวเครื่อง PlayStation สี่ Slim ตัว Pro นะครับที่ถ้าใครเป็นนักพัฒนาเนี่ยเมื่อมาเห็นตัวเกมนี้ที่รันบนตัวประสิทธิภาพของเครื่องเล่นเกม console ระดับนั้นนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหคุณรีดประสิทธิภาพออกมาได้เรียกว่าหมดทุกเม็ดทุกหยดได้อย่างคุ้มค่าสุดๆนะครับแต่พอมาอยู่ในตัวระบบแพลตฟอร์มอย่าง พี ซี ที่ค่อนข้างที่จะคุณเลือกใช้ทรัพยากรได้อย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูฝีมือของค่าย ผู้พัฒนาที่อยู่ในมือของ PlayStation กับตัว Nick Sass นะครับว่าจะทำการ port ตัวเกมเนี่ยออกมาให้ได้ร้องว้าวหรือว่าร้องจ้ากันขนาดไหนนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าคงจะมีเปอร์เซ็นต์ในการผิดพลาดเนี่ยไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับเพราะ NiSAT เองก็ทำมาหลายๆตัวเกมแล้วหลายๆตัวหลายๆเกมแล้วนะครับอย่างล่าสุดก็ Horizon Forbidden West นะครับก็เรียกว่าก็ไม่มีปัญหานะครับกับการ port ตัวเกมนี้จนทำให้เกมเมอร์ในทางฝั่ง พี ซี ที่เคยได้สัมผัสตัวเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับหรือคนไหนที่เคยสัมผัสบนทางฝั่งเครื่อง PlayStation ห้า มาก่อนหรือว่าจะเป็น พี เอส สี่ ก็ตามก็คงแบบว่าโอ้โหทำไมมันสวยมากกว่าตัวเครื่อง PlayStation ห้า หรือ สี่ มากจริงๆนะครับกับตัวมุมมองแบบ Ultra Wide นะครับหรือว่าการยกระดับระดับของตัวภาพกราฟิกเนี่ยที่มันแบบอ่าเรียกว่ามันปลดล็อกขีดจำกัดของตัวเครื่องเล่นเกม console PlayStation ห้า ขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งเลยถ้าคุณอยากจะลองสัมผัสตัวเกมนี้นะครับในตัวเวอร์ชัน พี ซี นะครับก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของ PlayStation ที่กำลังก่อสร้างอ่าเหล่าฐานของกลุ่มเกมเมอร์ในทางฝั่ง พี ซี ให้ได้รู้จักอ่า PlayStation เนี่ยมากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวที่ PlayStation เองอ่ากำลังบุกอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พยายามที่จะไต่บันไดให้อยู่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับกับตัวแพลตฟอร์มของพวกเขาที่จะต้องรักษามาตรฐานนะครับรักษามาตรฐานให้อยู่ได้ต่อไปกับในวงการอุตสาหกรรมวิดีโอเกมนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับเรียกว่าครึ่งปีนี้แหละนะครับที่กำลังจะหมดครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวจะต้องมีอะไรให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองว้าวกันอีกอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะฮาร์ดแวร์ต่างๆที่จะออกมาเรียกเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับถ้าเกมเมอร์ในบ้านเราเนี่ยก็คงจะเป็น PlayStation Portal แหละนะครับว่าจะวางจำหน่ายกันได้สักทีนะครับกับในช่วงเดือนหน้าไหมนะครับกับตัวฮาร์ดแวร์ชิ้นนี้นะครับเรียกว่ามันก็ขายดีกันเรียกว่าระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันนะครับกับในต่างประเทศนะครับกับตัว PlayStation Portal ตัวนี้นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับ มีข้อมูลอะไรที่จะเข้ามาเสริมเติมแต่งนะครับกับ PlayStation ในช่วงเวลานี้ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันสบายๆแบบนี้กับวันเสาร์นะครับอากาศก็ยังคงร้อนปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับกับช่วงเย็นๆของวันเสาร์แบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ